วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางพาติเมาะ สดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี มอบหมายให้นายธีรวิทย์ กู้เกียรติ พัฒนาการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายโครงการ โคกหนองนา อารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์เรียนรู้ โคกหนองนา อารยเกษตร แปลงนางสาวจิราภรณ์ อินทรสกุล บ้านคลองช้าง หมู่ที่ ห้า ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการ เครือข่ายโคกหนองนา จังหวัดปัตตานี เครือข่ายการพัฒนาชุมชน ประชาชน และนักเรียน ร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คน
กรมการพัฒนาชุมชนได้มีการส่งเสริมให้ทำแปลงโคกหนองนาอารยเกษตร เป็นการส่งเสริมการปรับใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อขยายผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยการบูรณาการขับเคลื่อน การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักทฤษฎีใหม่สู่การปฏิบัติ จนเป็นวิถีชีวิต สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และภูมิสังคม
อีกทั้งเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยโคกหนองนาอารยเกษตร โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีเปิดป้ายโครงการ ประดับตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การปลูกต้นรงผึ้ง ต้นไม้ประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กิจกรรมเอามือสามัคคีทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล ปลูกหญ้าแฝกเนื่องในวันดินโลก กิจกรรมโคกหนองนา อารยเกษตรโดยปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและการพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ปัตตานี ฐานการเรียนรู้โดยครูพาทำแซนด์วิชปลาทำอาหารปลาเพื่อลดต้นทุน กิจกรรมตกปลาเก็บเกี่ยวผลผลิตโคกหนองนา เมนูโคกหนองนา เวทีเสวนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้โคกหนองนาอารยเกษตรโดยมีส่วนราชการระดับจังหวัดที่มีภารกิจในการสนับสนุนให้คำแนะนำในการพัฒนาพื้นที่โคกหนองนาเข้าร่วมเสวนาได้แก่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดปัตตานีสำนักงานประมงจังหวัดปัตตานีสำนักงานพลังงานจังหวัดปัตตานีสำนักงานเกษตรจังหวัดปัตตานีในบริเวณพื้นที่กิจกรรมมีการจัดตลาดนัดฐานการเรียนรู้สู่การพึ่งพาตนเองกิจกรรมการแลกเปลี่ยนความรู้ตามฐานเรียนรู้โดยวิทยากรครูพาธรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ในการน้อมนำแนวคิดและทฤษฎีของการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เยี่ยมชมฐานการเรียนรู้ในพื้นที่แปลงโคกหนองนาอารยเกษตรการแปรรูปผลผลิตเห็ดนางฟ้าเป็นน้ำพริกเห็ดเห็ดสวรรค์การจำหน่ายผลผลิตผลิตภัณฑ์จากแปลงโคกหนองนาและผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านคลองช้างฐานการเรียนรู้จากเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอโคกโพได้แก่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนทุกกิจกรรมมุ่งเน้นการเติมเต็มและเปลี่ยนองค์ความรู้ในกลุ่มเครือข่ายโคกหนองนาตลอดจนเป็นการเผยแพร่ผลสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยโคกหนองนาอารยเกษตร
การดำเนินการกิจกรรมโครงการ โคกหนองนาโมเดลถามว่าเป็นเรื่องยากไหมไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราเข้าใจในกระบวนการการผลิตวางแผนการผลิตวางแผนการดำเนินการตั้งแต่เริ่มเตรียมความพร้อมสถานที่พื้นที่ออกแบบในการจับผลิตพืชปลูกพืชว่าพื้นที่ของเราเหมาะกับจะปลูกพืชไหนประสานงานหน่วยงานที่จะให้องค์ความรู้ในการจัดการคำแนะนำต่างๆเพื่อที่จะให้แปลงดังกล่าวเป็นแปลงต้นแบบและสามารถเกิดผลประโยชน์ให้กับเจ้าของแปลงนั่นคือส่วนหนึ่งโดยเฉพาะแปลงของพี่ เติบน้องแอนเป็นแปลงคิดว่าเป็นแปลงต้นแบบของแปลงหนึ่งจังหวัดปัตตานีอยากให้เกษตรกรผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงานแล้วเอาไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเรื่องประมงกิจกรรมปศุสัตว์กิจกรรมเรื่องการปลูกพืชในส่วนของพัฒนาที่ดินเองถ้าพี่น้องเกษตรกรหรือเจ้าของแปลงมีความสนใจที่จะให้ทางพัฒนาดินเข้ามาเติมเต็มในกิจกรรมไม่ว่าในเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินคำแนะนำในการปลูกพืชที่เหมาะสมทางสถานีพัฒนาที่ดินปัตตานียินดีจะให้องค์ความรู้และสนับสนุนปัจจัยการผลิตบางอย่างที่จะสนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมกับแปลง โคกหนองนาโมเดลของอารยเกษตรในวันนี้ครับ
จังหวัดปัตตานีขอเชิญชวนทุกคนร่วมกันส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติเป็นวิถีชีวิตและร่วมเผยแพร่ผลสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยโคกหนองนาอารยเกษตรซึ่งเป็นต้นแบบในการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมเพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการร่วมสืบสานรักษา ต่อยอดพระราชปณิธานในการสร้างความมั่นคงและประโยชน์สุขแก่ประชาชนอย่างยั่งยืนสืบไป